มีคนมาอ้อน มานอนที่บันไดแล้วหนึ่ง โอ้ลูก โอ้ไม่เป็นไรลูก ก็นอนไปสิแม่ไม่ว่าลูกนอนไปเลยลูก ทำไมอะคะ เขินเหรอ <laughs> เอ้ยมานอนที่บันได มาอ้อนแม่ มานอนอยู่เล่นด้วย ใช่ไหมลูก ทำไมอะคะ หนูเป็นไรหรือเปล่าไหนให้แม่ดูสิ หนูเจ็บอะไรหรือเปล่าลูก ท้องหนูเป็นอะไรโอ้ให้แม่ดูหน่อยลูก ไหนไหนให้แม่ขอแม่ดูหน่อยค่ะ เป็นอะไรคะลูกไหนขอแม่ดูหน่อยค่ะ โอ้คนเก่งของแม่ ให้แม่ดูหน่อยนะ หนูเป็นอะไรลูก ท้องหนูเป็นอะไร ทำไมอะลูก เป็นแผลเหรอ ไหนให้แม่ดูหน่อยลูก ให้แม่ดูหน่อย ให้แม่ดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยละ ขอดูหน่อยลูกไหนหนูเป็นแผลหรือเปล่าลูก ให้แม่ดูหน่อย ขอดูหน่อยลูกทำไมผิวหนูเป็นแบบนี้อะลูก มันเป็นอะไรคะ หนูเปลี่ยนขนเหรอลูก โอ้ มันลอกเหรอลูกมันร่วงเหรอลูก ไม่ใช่มันลอก โอ้ แดงเลยลูก หนูไปตีกับใครมาปะคะ โอ้ทำไมมันแดงแดงอย่างเงี้ยลูก ทำไมผิวหนูแดงอย่างเงี้ยลูก ไหนให้แม่ดูลูก ไหน คนเก่งของแม่ โอ้ไม่เป็นไรแม่ไม่กวนแม่ไม่กวนโอ้ไม่เป็นไรนะหนูไม่เป็นไรนะลูกนะอ่ะนอนไปนี่จะขึ้นบ้านนะลูกอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้นะหนูอยากขึ้นบ้านไปเล่นกับแม่เหรอคะไป ไปขึ้นบ้านลูกไป มันมาอ้อนมาอ้อน ไปลูกไป ขึ้นบ้านกับแม่เหรอคะ ขึ้นบ้านเหรอคะขึ้นบ้านมาอ้อนแม่เหรอลูกโอ้โห ว่าไงลูกคนเก่งของแม่อุ้ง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 ลูกโอ้โหหนูเป็นไรคะเห็นนอนก็นอนอยู่ตรงสนามหญ้าน่ะ นอนอยู่ไม่รู้เป็นอะไรก็เลยอุ้มมาเล่นที่บ้าน แล้วก็มานอนอีกเมื่อกี้เป็นไรหรือเปล่าลูกไม่สบายหรือเปล่าคะลูก ไข่หวานคนเก่งของแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เป็นไรบอกแม่นะลูกนะรูปหล่อของแม่ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหคนเก่ง เออคนเก่งเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้หนูกินข้าวไหมเดี๋ยวแม่ข้าวให้นะครับเดี๋ยวแม่ข้าวให้